ครับใน ลิ้นพันอีกอะ วันนี้ผมจะมาเล่น พี วี พี ไอ้นั่นนะครับ พี วี พี กับบ๊อบบินเทอร์
เพื่อนกับเพื่อน
กับเพื่อน เอ๊ไม่เต้เขารู้นะ
อะไรใครทำอะไร
ไม่เต้
ใครทำอะไร
อย่ามาทำอะไรกันแบบนี้
ใครทำอะไร
เจ้านั่นแหละ
ไม่มี
ทำข้าไฟสเปรด
ไม่มี
เจ้านั่นแหละทำข้าถ้าข้าเปิดออกไปว่ะ ไอ้ไมเต้ตายแน่ ไอ้ไปว่าฉันฉันไมตี้
เราอยู่ไหนฮะรู้ตัวเปล่าว่าเราอยู่ไหน
อมตอาไมตี
เราอยู่ไหนรู้ตัวเปล่า
ไม่รู้
เออไม่รู้ไม่ต้องพูด
ไม่อยากยุ่งมีปัญหาเลยแม่
ไหนอะเห็นเราปะ
ไม่เห็น
เหมือนเราจะเกมบั๊กเนี่ยไม่รู้ว่าดูดิดีหน้าจอมืดเลย
ดินเนอร์บูนเนี่ยเนี่ย
เห็นนะ
ทุบไปข้างหน้าไม่ได้อะ
เออเกมบั๊ก อ่า
ไอ้ไม้ตอรีนี่
ส้นตีนติดคอไป
infinity ไปไหนข้าต้องการ infinity
แล้ววี
tower
วีจะเปิดเชสไม่ได้เพราะเราไม่ให้เปิด
infinity อะไรอ่ะ เชสคือคำสั่ง ถ้าเกิดเขา game mode ศูนย์ได้นะ
เกมหมดศูนย์ได้ เฮ้ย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 
เดี๋ยวอย่ามายุ่ง
ไอวี
อะไร
โซนนะเราเนี่ย
กระสุนสิครับ แป๊บนึงขอสร้างห้อง enchant แป๊บสร้างห้อง enchant ให้เขา
เอ้ยเราตีวีไม่ได้ทำไมอ่ะ
เพราะ game mode อยู่ไง สร้างห้อง enchant ให้เขาหน่อย
ได้เดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บ ไม่ต้อง enchant ก็ได้ใช้ไอ้สมุดนั้นก็ได้
ไม่เอาอ่ะ
ขี้เกียจเหรอ
เรื่องมาก
ลาบหาย เรื่องเรื่องมากชิบหายสิครับมุก เอา enchant แบบสุดขีดเลยปะ
เออ
โอเคแป๊บนึงขอเตรียมของ
เอ้ยเร็วๆ
หนึ่ง
Infinity Flame Punch
เฮ้ยอย่าใช้พันดิพันมันโกง
ไม่ได้ใช้พันใช้หา power อยู่
พันโกงเกินไป
งั้นก็ไปดูใน
ไอ้พันน้ำเพื่อน
ในใน channel เขาได้เลยว่าเขาใช้พันไหม
ไป
นี่นะครับท่านผู้ชมเป็นพยานให้ผมด้วยนะครับ ว่าผมไม่ได้ใช้พันนะครับ ดูนะครับ knockback ก็ไม่มีนะครับดูเป็นพยานให้ผมนะครับ
ตอแหลตอแหลตอแหลเดี๋ยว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 ระเบิดแม่ง
อะไร อืม โอเค thank you เขารู้นะ จงจำไว้ไมตี้
เนี่ยจะจำใส่กะโหลกกะลาไปเลย
พ่อมึงตาย
เอ้ย
สร้างใหม่ให้เขาเลย
อะไรใครเป็นคนสร้างรู้ตัวเปล่า
รู้ไมตี้
เออเออ แล้วให้เราสร้าง
สร้างใหม่
เออครับ
จดจำไว้ ว่าใครทำ พ่อตาย เขาได้ยินเสียง
ลาก่อย
เขาได้ยินเสียงนะ เขาได้ยินเสียง <laughs> เพื่อนจะเขาทำกันอย่างนี้ได้ไงไม่ตีไม่ตูดไม่ตูดไอ้ไม่ตูด
ใช่ ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ
ไอ้ไม่ตูดไอ้ไม่ตูด
<laughs> เห็นแล้ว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 
ไอ้ไม่ตูดตูดตูด
เออมามามาเราไม่แกล้งแล้วเดี๋ยวเราสร้างใหม่ให้
ตูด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 
ท่านผู้ชมดูนิสัยมันนะครับเป็นลิงกิงกองไงฮะ
มันแหละเป็นลิงกิงกองกิงกัง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสอง คนโทรมาแป๊บนึง เอ้ยเอ้ยรับไม่ได้ ฮัลโหลครับ อืมยังครับขอเล่นกับเพื่อนแป๊บนึง ทำอ่าฮะได้ยินนะครับครับ
ไมตี้ทำอะไรเขายังเข้าเซิร์ฟได้อยู่เลย
เออ รู้เปล่าเมื่อกี้เรายังไม่ได้วางสายเลย
สร้าง
เรายังไม่ได้ไปไหน
ปรับเป็น time set day ดิ time set ศูนย์ศูนย์อ่ะ
เออไม่ต้อง เราเปิดในนั้นเขียนเอาเวเดย์ก็ได้ วีนี่ตกยุคสมัยนะเนี่ย
เขารู้แต่ว่าไม่อยากทำ
เออไม่ต้องมาตอแหลหน้า อยาก enchant แบบดีที่สุดปะจะทำให้
ดีที่สุดเลย
มันจะต้องมีหลังคาด้วยนะ หลังคาหนังสือจริงมันจะดีวีรู้เปล่า
ไม่ต้องก็ได้ละ ห้าเอง
อ่ะ อ่ะตรงนี้เราจะสัญญาว่าเราจะไม่ระเบิด
ถ้าระเบิดขอให้พ่อตาย
ซะเมื่อไหร่
ระเบิดตรงนู้นเลยแบบไป
เย่ จะให้วีแหลกเลยให้ดูคอยดูนะวีจะแหลกทันตาเห็น บางทีวีอาจจะออกจากเซิร์ฟก็ได้ อืมอืมอืม อืม วีระวังแหลกเตือนภัยเตือนภัยระวังแหลกระวังแหลกเอ้ยมันจะระเบิดถึงวิวป่ะ
ไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงไม่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
หมดศูนย์อย่าเพิ่งนะเขาเกมหมดศูนย์อยู่
อะไร เออ
ไอ้เหี้ยไมตี้ เปิดเดี๋ยวนี้
โอ้ยเอ้ยเอ้ยระเบิดระเบิดตุ้ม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 นี่นี่นี่
ไมตี้
นี่ นี่ถึงวี
เปิดเชสเดี๋ยวนี้
เปิดแล้ว
เขาทำไมเขาใช้คำสั่งไม่ได้
เปิดแล้วอะมีปัญหา
นะเดี๋ยวเขาใช้เชสกันนะ
เด้อ เอ้ย
ถ้าเกิดมันเข้ามา
หนึ่งสองสามดูดูดูให้ถึงดูนะ อู้อุ้ยเฮ้ยดีมันก็ระเบิดเออกันกัน barrier barrier barrier
มาเรียมาเรีย
วีเราจะเอา กากากไปนะ
G A M เกม M O
เฮ้ยวีช่วย enchant เกาะเราหน่อยดิ
แป๊บหนึ่ง D E เกมโหมด
ช่วย enchant เกาะเราหน่อยก็ได้
เว้น ศูนย์
ฝากขึ้นฝากหน่อยฝากหน่อย enchant เกาะ
เนี่ยไมตี้
ฮะ
เสกให้เขากลายเป็น game mode ศูนย์ได้ที
ไม่ได้
เอาเกาะมาดิ แป๊บหนึ่ง
แป๊บนึง เนี่ย multiplayer แล้วเปิดไงเปิดแลนให้เพื่อนนะมันเปิดไม่ได้ ดู
อีเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราพิมพ์ทับ game mode ให้
อย่าพึ่งเขาจะ enchant ห้าห้าอย่าพึ่ง
ครับ อยากรู้ว่าวีได้ป่ะอย่าพึ่ง
sharpness
ได้ยัง ได้ยัง ยังอ่ะ
ยัง
เสียใจด้วยนะวี ชีวิตนี้คุณ
ไมตี้ก็จะไมตี้ก็ปรับดิ
จะปรับยังไงอ่ะ
ปรับออกแป๊บนึงไมตี้อย่าเพิ่งออกนะเดี๋ยวเขาเสกเกาะให้ก่อน เสกเกาะ enchant ออกแล้วก็เปลี่ยนเป็น survivor อ่ะเดี๋ยวเสกให้เดี๋ยวทำให้แต่อย่าเพิ่งนะ
ขอวาง ที เอ็น ที เล่นแป๊บนึง
ห้ามวางโดนเขาถ้าวางโดนเขาขอให้พ่อตาย
ไม่รับประกัน
แล้วเขาไม่ให้เกาะนะ
ไม่รับประกัน รับไม่รับประกัน ไม่รับประกัน
ไมตี้ได้แล้ว
เฮ้ยมันจะระเบิดใส่วีได้เลยเฮ้ย barrier barrier เฮ้ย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  barrier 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 เออเอ้ยจะระเบิดแน่เลย
อะไรวะ
barrier ลืมไปวีอยู่ตรงนี้
อะไรวะมา ดิเกาะเกาะอยู่นี่มานะ
barrier barrier เอ้ย นี่นี่ barrier ขอ barrier แป๊บนึงวีวีเดี๋ยววีตายเดี๋ยววีตาย
อะไร
นี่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 เออเออเออเกาะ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 ให้วีวีระวังนะวีระวังนะเออ barrier barrier barrier
เฮ้ยเนี่ย
barrier barrier แป๊บนึง
ออกไป
barrier แป๊บนึงเออแป๊บนึง
เนี่ย เกาะ enchant อยู่เนี่ย
barrier ให้วีก่อน
ออกไป
เอ้ยแป๊บนึง barrier ให้วีก่อน
อืมเขากำลังถ่ายคลิปอยู่นะในกล่องเนี้ย อ่ะใช้กล่องช่วย
เอ้ยบา barrier ก่อนโอเคหมดละ ขอบใจนะ ของแต่ละอย่างที่ได้ดีดี
อ่ะออกจากเซิร์ฟ
แป๊บหนึ่ง
ออกจากเซิร์ฟ
แป๊บหนึ่ง ขอเตรียมของก่อนดี
ออกจากเซิร์ฟ
วีออกก่อนก็ได้
ห้านาทีบรรลุธรรม
เติ้ลหนึ่งเติ้ลสองเติ้ลหนึ่ง
แป๊บนึงแป๊บนึงห้านาที
บรรลุธรรม
แป๊บนึง
ยี่สิบนาที
อย่าเพิ่งออก
ออก
อย่า
ออก
ถ้าออกนะ
ตาย
ใช่
ไม่เชื่อ เราจะเอาอะไรวะ
สเต็ง ดีเจน
เออใช่เราขอกินยาก่อนดีกว่า วีโด เฮ้ยไม่ได้ดิ
เตสเต็ง
เออเราเอาบล็อกออกดีกว่า
เย้ได้สเต็งแล้วไมตี้เอาวางวอลเลยแถวนี้แหละ
เราขอ ขอ ขอกินยาแป๊บนึงนะ
แถวนี้แหละ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ขอก่อน
เอาเอาเอาสเต็งดิเนี่ยในเนี้ยก็มี
เบคอน
จอมบูทไม่
ขอยาวิ่งเร็ว
เออจริงด้วยเขาจะเอายาวิ่งเร็วด้วย
strength เอ้ยฮิวไม่เอาอ่ะ เอา strength แปดนาที เอายากระโดดสูง jump boost เอาฮิวเลือด มันฮิวมันมีฮิวแต่แป๊บเดียวอะเนาะ เอ้ยนี่ไงนี่ไง
เออ Invisibility อ้าวอ้าวอ้าว
เออจะเอาร้องโหนอะไม่เอา
slow เนี่ย speed หาย นี่ไง speed สอง
เตรียมตัวเตรียมใจกับ กับ วางแค่หัวเดียวพอเราจะวางแค่สองหัว อีกหัวหนึ่งวีไม่ต้อง
เฮ้ย
เดี๋ยวเราวางเองอีกหัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นไอ้นี่
เฮ้ย เขายังหาไอ้ไบเนี่ยไม่ไอ้ speed ยังไม่เจอเลย
สีออกฟ้าฟ้า
สีออกฟ้าสีออก แรง speed แปดนาที ไมตี้ออกจากเซิร์ฟแล้วเป็นเกม เกมหมดศูนย์
แป๊บนึงดีขอกินก่อน
ได้
วีกินให้พร้อมนะ
แป๊บหนึ่ง G A M เกม
ไม่ได้แล้ว
M อะไรวะเนี่ย
ไม่ต้องเกมหมดหรอกแต่ทำให้
เปลี่ยนจากเซิร์ฟนะ
เออ พูดให้มันแบบ คนเขาถ่ายคลิปอยู่นะ เออ พูดแบบสุภาพหน่อย
เอ้ยเขาบอกว่าเขาก็ขอโทษคุณผู้ชมไปตั้งหลายคลิปแล้วนะ เอ้ย Survival เข้าโหมดดิ เออ อ่ากดรอไมโตลินี่ไมโตลินี่ไมโตลินี่ ไม่ตีไม่
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เฮ้ยอย่าพึ่ง เออ เฮ้ยเขามีเวลาแค่สิบห้านาทีนะนี่แค่สิบเอ็ดนาที
เฮ้ยเราขอ enchant ก่อนดิ เลเวลไม่มีด้วยขอไปหาเลเวลหนึ่ง ไม่เป็นไรเราเกียน อ่าเราเกียนได้
เร็วๆ
เห็นอะไรนี่ไหม เราเป็นหงอคง
<laughs> เขารู้แล้วไมตี้แกหมด
<laughs>
ก็รู้นะไมตี้เขาจะเผามาโทษแกหมดไม่ได้อีอีอี
ขอ game mode เอ้ย เราขอเสกดาบหน่อย เอ้ยกดผิด อะไรอะ แบนเอาอะไรอะ วีเอาไอ้หนังสือไอ้นี่มาให้หน่อยดิไฟไฟแอปทีฟ
อะไร
ไม่สนุก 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 ไม่สนุก
ก็สนุกเลย
ไม่สนุก
ก็สนุกเลย
ไม่สนุก
เออในตัวเขาจะไม่มีโอเค
ไม่สนุกด้วย
มาไมตี้บอสจะมาแล้วนะ
อย่าเพิ่งขอหาไฟแอคทีฟก่อน
เร็วๆนี่หัวกะโหลกหนึ่งอันอยู่นี่
หาไม่เจอ เออถือไปนะเป็นคนวางไป เอ้ย
ก็ได้วะไม่แย่ก็ไม่แย่
เอ้ยเรากำลังหาของอยู่
เอ้ยไปอ่ะ
ท่านผู้ชมครับอย่ากด subscribe ให้มันนะครับ
ขอโทษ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 เดี๋ยวคุณผู้ชมกด subscribe ให้ผมเดี๋ยวผมจะไม่แกล้งมันนะครับถ้าเกิดคุณ subscribe ให้ผมอะ
พูดจากเราว่ามันนะ แต่คนละฝาก
ผีตายแน่
ไฟ active ยังไงวะ ไปหาเจอนะครับ
อุ้ยเฮ้ยเดียนดิ อย่ามาดิเอามาดิประหยัด ที เอ็น ที เยอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ที เอ็น ที หายไปเลยอ่ะ
นี่ไอเฟซ active
เฮ้ยชอชอเฮ้ย คลิปนี้อาจจะตลกอะ
จะเมื่อไหร่ล่ะ
เอ๊ะผมจะแก้เขานะครับเฮ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้วเอ้ยเฮ้ยไมตี้อย่าขี้โกงดิอย่าขี้โกง
เมื่อกี้ทำอะไรกับเราไว้นะ
ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ
เมื่อกี้ทำอะไรกับเราฮะ
เออ
เมื่อกี้ทำอะไรกับเรา เรามียาสเต็งนะโว้ย
เฮ้ยขอลูกธนูหน่อยขอลูกธนูหน่อยขอร้องละไมตี้
ไม่มีเว้ย ไม่มีให้
ไมตี้ก็ game mode ดิ ขอร้องล่ะ
แม่ชื่อขอร้อง
ก็ได้เดี๋ยว game mode เองก็ได้
เกมหมดไม่ได้เว้ยไม่ได้เปิดเชด
เปิดดิ
เปิดไม่ได้ ถ้าให้สองคนมันเปิดไม่ได้ไม่รู้อ่ะตกข่าวอ่ะ ตกข่าวอ่ะวีถือหัวก็หัวกะโหลกไว้นะ
แป๊บนึง game mode
ดาเมจสถิติเอ็นวิวคอดาบไฟก็
โอ้ยทำไม่ได้ ขอลูกธนูก่อนไม่งั้นเขาไม่เล่น
ก็ไม่ต้องเรียนมีใครว่า
เขาต้องการลูกธนูไมตี้ขอร้องล่ะ
ไม่ชื่อหัวร้องอ่ะ
เฮ้ยไอ้ไมตี้กลับไปเป็นโซไปเคทีหมดขอร้องอ่ะ
เนี่ยคีทีโหมดอยู่
ขอตัดแป๊บนึงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวไปเจอกัน part ที่สองนะครับ
อย่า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 
สวัสดีครับ